เส้นทางการเดินของตาผาจอมพรานแห่งหมู่บ้านซบเซาซิตี้กับหลานชายหัวแก้วหัวแหวนที่มีดวงจิตสมิงอยู่ข้างในที่กำลังจะเกิดขึ้นสงครามอาคมสงครามพลังเวทและการผจญภัยที่อยู่ข้างหน้าเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพรานผานักเลงไพรผู้ยิ่งใหญ่กับหลานชายผู้พร้อมจะระห่ำกับอริราชศัตรูได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอตาผาพรานเฒ่านักเลงไพรภาคสองตอนที่หนึ่ง ในยุคสมัยที่โลกพัฒนาไปไกลคนสามารถไปกลับดวงจันทร์ได้ดังไปเที่ยวบ้านเพื่อนผู้คนซึ่งอยู่กันคนละซีกโลกสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันโดยนั่งสบายตัวอยู่ภายในนกเหล็กที่พยุงตัวเองบินข้ามฟ้าด้วยเครื่องยนต์เสียงดังกระหึ่มหรือจะว่าให้ไวกว่านั้นหากต้องการเพียงเห็นหน้าสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีก็ช่วยให้สนทนากันผ่านกล้องไม่จำเป็นต้องเดินทางให้เมื่อยตุ้มและเสียค่าใช้จ่ายหลายร้อยหลายพันบาทข้อดีของยุคที่ถูกเรียกว่าโลกาภิวัตน์หรือมนุษย์ทุกผู้ทุกนามที่ยอมรับมันจะได้รับความสุขสบายเป็นของตอบแทนทว่าในขณะเดียวกันธรรมชาติก็ถูกรุกรานอย่างต่อเนื่องถ่านหินน้ำมันดิบใต้ดินถูกขุดนำมาใช้จนร่อยหรอจะหมดสิ้นไปจากโลกนี้เมื่อไหร่ก็ไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนได้และเมื่อมาถึงยามนั้นมนุษย์โลกที่ยกตัวเองว่าเป็นผู้ทรงปัญญาถ้าถึงการสูญสลายก็คงต้องกลับกลายพากันเดินถอยหลังเข้าสู่ยุคหินเมื่อเทคโนโลยีทั้งหลายแหล่ขาดแคลนแร่ธาตุหรือชีวมวลทางธรรมชาติอันเป็นตัวขับเคลื่อนให้มันทำงานได้ดังเดิมนั่นเป็นปัญหาใหญ่ทว่าไกลตัวมากสำหรับชาวประชาแห่งบ้านซบเซาซิตี้แห่งนี้ ที่นี่แม้จะไม่ปล่อยตัวให้ทั้งคนและหมู่บ้านรวมทั้งความเป็นอยู่หลงยุคจนถูกเรียกว่าล้าหลังทว่าทุกๆชีวิตก็ยังคงปฏิบัติตามสิ่งที่ได้รับการปลูกฝังจากพ่อแม่ปู่ย่าตั้งแต่ครั้งอดีตกาลคติประจำใจที่ถูกฝังเอาไว้จนกลายเป็นจิตสำนึกที่เรียกว่าไม่ทำลายธรรมชาติธรรมชาติก็ย่อมไม่ทำร้ายเรา บ่ายแก่วันหนึ่งณใจกลางป่าลึกที่ถูกขนานนามว่าห้วยหงชายหนุ่มสองคนนั่งยองๆพินิจดูรอยเท้าสัตว์กีบยังพื้นดินอ่อนนุ่มอยู่ตรงหน้ากว่าสิบนาทีแล้วที่ทั้งคู่ถกเถียงกันเรื่องขนาดจำนวนและทิศทางที่เจ้าของรอยมุ่งหน้าไปด้วยว่าผืนดินรอบๆกายกินอาณาบริเวณหลายเมตรซึ่งถัดออกไปทั้งสี่ทิศถูกลายล้อมด้วยป่าทึบไอ้ตัวเจ้าของรอยที่ว่ามันย่ำไว้เป็นเทือกชนิดว่าแยกไม่ออกว่ารอยไหนเป็นรอยไหนแยกไม่ออกว่ามีจำนวนเท่าไหร่และแยกไม่ออกว่าเป็นรอยใหม่หรือรอยเก่า กูว่าหมูแฝงแม่ลูกอ่อนตัวแม่ไม่น่าต่ำกว่าหกกำมันพากันไปทางแก่งทรายงามแน่ๆ เอ๊ะแต่กูก็มองไม่เห็นรอยหมูเล็กเลยนะเว้ยเป็นฝูงก็จริงแต่กูว่ามีตัวใหญ่ๆแล้วก็ไม่ได้ไปทางแก่งทรายงามด้วยแถวนั้นหมากไม้เหลือแต่ต้นไม่มีอะไรให้พวกมันกิน แล้วพวกมันจะไปทำไมกันวะ ไอ้ทมและไอ้ทาสองพี่น้องผู้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นหนึ่งในพรานของบ้านซบเซาซิตี้แม้ฝีไม้ลายมือของมันทั้งคู่จะค้านสายตาประชาชีทว่าพวกมันก็ไม่สนใจอย่างไรเสียก็จะเรียกตัวเองว่าพรานและก็ยังคงแบกปืนออกป่าล่าสัตว์ยังพรานใหญ่ทั้งหลายถึงสัตว์ที่เคยได้มาและบ่อยครั้งใหญ่สุดก็ไม่เกินกระจงหนูก็ตามแต่พวกมันก็ไม่ย่อท้อระหว่างที่มันทั้งคู่กำลังถกกันอย่างออกรสออกชาติเสียงฟืดอันเป็นสัญญาณว่าสัตว์ใหญ่บางอย่างหายใจด้วยอาการรำคาญก็แว่วสนั่นมาจากพงทึบด้านหน้าและหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีพงทึบที่ว่าก็แหวกออกพร้อมๆกับร่างใหญ่พร้อมๆกับร่างใหญ่ดำทะมึนปานมอลูกย่อมย่อมเยื้องย่างออกมาเขาแหลมคมของมันเงาวับสะท้อนแสงตะวันวิบวิบจิบเท้าหน้าที่ใหญ่เกือบเท่าฝ่ามือกลางตะกุยดินจนเกินกระจายกลายเป็นหลุมเห็นเพียงปราดเดียวก็รู้ได้ว่านั่นไม่ใช่ดังอื่นมันคือกระทิงและโดยไม่รีรอให้สองพี่น้องทั้งคู่ได้สะบัดกลดาหรือลุกพรวดวิ่งหนีกระทิงเจ้ากรรมก็ควบยาวเข้าหาด้วยความรวดเร็วตามประสาสัตว์ป่าที่ถูกรบกวนมันเร็วจนไอ้ทมซึ่งนั่งเยื้องเหลื่อมออกไปทางด้านหน้าไม่ทันรู้ชะตาชีวิตพริบตาเดียวหลังจากมองเห็นเขาแหลมถูกงัดเสยเข้าหาภาพทุกอย่างก็ดับวูบไปมันขาดใจตายไปในทันที ไอ้ทมไอ้ทาวีดร้องลั่นเมื่อเห็นพี่ชายในไส้ร่างห้อยต่องแต่งติดกับเขากระทิงวาดปืนของตัวเองเข้าใส่แล้วเหนี่ยวไกชนิดไม่ต้องเล็งด้วยประสบการณ์และความรู้ที่เรียกว่าน้อยกว่าหางอึ่งประกอบกับอาการตื่นกลัวจนควบคุมสติไม่อยู่นิ้วของมันเกี่ยวเหนี่ยวรั้งไกปืนก่อนที่ปากกระบอกจะจับไปยังร่างทะมึนของกระทิงฆาตกร แน่ละกระสุนลูกซองเบอร์สิบสองของมันไม่มีผลอันใดนอกจากกิ่งไม้ด้านข้างแตกกระจายหักโค่นและทำให้ไอ้กระทิงนั่นบ้าเลือดหนักขึ้นกว่าเดิมปืนลูกซองของไอ้ทมและไอ้ทาเป็นลูกซองเดียวหักลำแบบนกใดเมื่อยิงไปแล้วจำเป็นต้องหักคอปืนเพื่อบรรจุกระสุนนัดใหม่โดยต้องอาศัยความชำนาญและระหว่างที่ไอ้ทากำลังกระทำการที่ว่านั้นร่างไร้วิญญาณของพี่ชายก็ถูกเหวี่ยงทิ้งลงพื้นดังสนั่นห่างจากตัวมันไม่ถึงเมตรพร้อมกับเสียงแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นเมื่อกระทิงตัวนั้นควบเข้ามาหาไอ้ทาเบิกตากว้างจับจ้องปลายเขาเปื้อนเลือดที่พุ่งเข้ามาใกล้ทุกทีทุกทีทุกวินาทีผ่านไปอย่างเชื่องช้าภาพความทรงจำทุกอย่างตั้งแต่จำความได้จนปัจจุบันแล่นปราดเข้ามาฉายซ้ำในสมองและ แรงกระแทกจากเขาแหลมที่พุ่งเข้าเบ้าตาและจากศีรษะขนาดมหึมาที่แข็งปานค้อนเหล็กที่กระแทกซ้ำยังส่งผลให้กะโหลกของมันแตกสิ้นใจตายตามพี่ชายไปในที่สุด กระทิงใหญ่เยื้องย่างจากไปทิ้งซากร่างของสองพี่น้องซึ่งเวลานี้แหลกเละและหลังจากมันทั้งย่ำและกดบดเขาถูไถไปกับพื้นจนดูไม่เป็นทรงเอาไว้ดังนั้นราวกับจะเป็นการเย้ยหยันแก่ใครก็ตามที่บังเอิญผ่านมาเห็น ว่ามนุษย์ทั้งหลายจะเก่งกล้ายังไงก็มีวันพลาดพลั้งได้เสมอและนี่คือรางวัลของผู้ที่ก้าวพลาดแยกรอยหมูป่าและกระทิงไม่ออกตายอนาถ ผืนป่าที่เมื่อครู่แตกขึ้นนกกาน้อยใหญ่บินกันให้ว่อนเพราะเสียงปืนและเสียงแผดร้องเพียงครั้งเดียวของไอ้ทาบัดนี้กลับมาเงียบสงบอีกครั้งดวงตะวันคล้อยต่ำลาลับเหลี่ยมเขาทิ้งสีดำปนเทาแล้วกลายเป็นความมืดต่อไปม่านกำมะหยี่สีกรมท่าเข้มทอดตัวฉาบทับทั่วอาณาบริเวณช้าช้าและก่อนที่ป่าทั้งป่าจะตกอยู่ในความมืดมิดณจุดเกิดเหตุปรากฏเงาร่างของไอ้ทมและไอ้ทายืนมาลื้อทื่อมองซากร่างของตัวเองด้วยสีหน้าเฉยชาแววตาสลดทันทีที่รู้ว่าตัวเองกะเกณฑ์ผิดมองรอยพลาดเห็นรอยกระทิงเป็นรอยหมูใหญ่พวกมันก็พบตัวเองอยู่ในเมืองผีเสียแล้วหากถูกผีตัวอื่นๆเอ่ยถามว่าตายยังไงแล้วได้รู้ว่าเป็นเพราะแยกรอยหมูกับกระทิงไม่ออกมันจะเป็นเรื่องทวนหัวแค่ไหนกันหนอ สองวันถัดมาคณะเดินทางราวสิบคนของหมู่บ้านโมกมูลชุมชนกะเหรี่ยงซึ่งอาศัยอยู่ยังหุบอันห่างไกลชื่อว่าดงตะขบทุกคนในกลุ่มล้วนเป็นพรานดันด้นมาจากหมู่บ้านด้วยอาการร้อนใจจุดหมายคือมายังหมู่บ้านซบเซาเพราะต้องการความช่วยเหลือจากพรานใหญ่ที่ได้ชื่อว่าล้มพญาสมิงจนเป็นข่าวคลึกโครมขจัดปัดเป่าภัยร้ายภัยมืดจนชาวบ้านทั่วไปสามารถเข้าป่าล่าสัตว์หาของป่าทำมาหากินได้โดยสะดวกใจเมื่อสิบเอ็ดปีก่อนขณะนี้หมู่บ้านโมกมูลของตนเองก็กำลังเผชิญกับภัยร้ายเช่นเดียวกันแต่หากร้ายกาจกว่าหลายเท่านักนอกจากจะออกป่าล่าสัตว์ไม่ได้แล้วสัตว์เลี้ยงและชาวบ้านก็ยังทยอยล้มตายปันโรคหาลงกินซ้ำหญิงสาวเก้าคนก็ยังหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาอีกด้วยผู้มีอำนาจเรียกฟ้าเรียกฝนหรือหมอผีประจำหมู่บ้านบอกว่าไม่อาจมีใครช่วยได้นอกจากพรานใหญ่นักเลงไพรผู้เก่งกาจนามของพรานใหญ่ผู้นั้นคือพรานผา ทั้งคณะตั้งปังพักแรมกันตอนหนึ่งของทางด่านทิศใต้ห่างจากห้วยหงไม่มากนักตลอดเวลาตั้งแต่เย็นย่ำกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนโชยมาเอียนเอียนชวนให้เวียนหัวแต่ด้วยวิสัยของชาวกะเหรี่ยงซึ่งนับถือผีและกลัวผีจนขี้ขึ้นสมองต่อให้อยากออกไปดูเต็มทีให้ความคับข้องมันกระจ่างใจสักเพียงไหนด้วยเวลานั้นจนมืดค่ำย่ำตะบันเข้าไปทุกทีแล้วกองไฟใหญ่ที่ถูกจุดขึ้นทั้งสี่ทิศเกิดแสงแดงวาบสว่างไสวเป็นบริเวณกว้างนั่นคือเขตความปลอดภัยต่อทุกชีวิตพวกกะเหรี่ยงจะไม่ออกไป ทำนองเดียวกันก็เชื่อว่าความชั่วร้ายน่ากลัวแค่ไหนก็ย่อมไม่กล้าล่วงล้ำเข้ามาถ้าว่ายิ่งย่างเข้ายามดึกอากาศยิ่งเย็นกลิ่นเหม็นก็ยิ่งแรงแรงจนแทบนอนไม่ไหวการหลับนอนไม่ต้องพูดถึงแม้จะง่วงเหงาเมื่อยล้าจากการเดินทางลัดตัดเขามาตลอดวันสักเพียงใดกลิ่นเน่าที่รบกวนกลับทำให้ข่มตาหลับไม่ได้ข้าวเย็นที่กินเข้าไปหลายคนโกงคอสำรอกออกมาจนหมดไส้หมดพุง ไม่ไหวแล้วนะนุรา กลิ่นมันรบกวนเราจนอยู่กันไม่ไหวแล้วนะออกไปดูกันก่อนเถอะ อืมเอ็งก็จะอึ้งไปไอ้คินในป่าในเขามีเสียงแปลกๆมีกลิ่นแปลกๆเขาไม่ให้ไปทักพ่อแม่ปู่ย่าก็เตือนมาตั้งแต่ข้าจำความได้มันอาจจะเป็นอำนาจของผีป่า หลอกล่อให้เราออกไปหาแล้วก็หายไปเลยก็ได้เงียบไป อดทนจนถึงเช้าเห็นเส้นลายมือเมื่อไหร่เราก็ไปกันแล้ว สองผู้นำคณะเดินทางในครั้งนั้นนั่งสนทนากันเงียบๆขณะเดียวกันก็พยายามชำเลืองมองดูคนอื่นๆที่ต่างกระสับกระส่ายกับกลิ่นเหม็นหืนนั้น ไปไปไป ไปจัดการหาที่หลับที่นอนเสียข้าจะอยู่ยามให้ก่อนคืนนี้พ้นป่าทึบแถวนี้ไปอีกไม่เกินเย็นพรุ่งนี้ก็ถึงหมู่บ้านพรานผาแล้ว แกจะยังอยู่หรือเรื่องมันผ่านมาตั้งสิบกว่าปีเห็นว่าตอนนั้นก็อายุมากโขแล้วป่านนี้ไม่นอนเฝ้ารากมะม่วงให้ปลวกแทะกระดูกไปแล้วหรือ กะเหรี่ยงขินครวญจากใจจริง ยังอยู่หรือไม่ไปถึงเดี๋ยวก็รู้เองไปไปไปหาที่นอน การสนทนาปรึกษากันจบลงเพียงเท่านั้นต่างคนต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองพรานหนุ่มใหญ่นั่งเอาปืนพาดตักหันหน้าออกไปยังความมืดมิดเบื้องหน้าด้านหลังเป็นผาหินปูนขนาดใหญ่ซึ่งจะเป็นปราการอันปลอดภัยจากสัตว์ร้ายใดๆก็ตามที่จะมาทำร้ายดึกสงัดอากาศก็ยิ่งเย็นจับขั้วหัวใจถึงขนาดหายใจออกมาเป็นไอทั้งๆที่ไม่ใช่ฤดูหนาวนุรานั่งกอดอกสั่นระริกน้อยๆเหลียวมองเพื่อนร่วมคณะเห็นว่าต่างคนก็ต่างนอนคุดคู้งอกองอขิงพยายามสร้างไออุ่นให้ตัวเองเพราะกองไฟแทบไม่ช่วยอะไรเลยจังหวะนั้นเองเสียงซบซาบแว่วมาจากดงทึบด้านใดด้านหนึ่งมันชัดเจนทว่ากลับจับทิศไม่ถูกนุรากาเรียงหนุ่มคว้าปืนเย็นเยียบขึ้นมาถือไว้เอื้อมมืออันสั่นสะท้านสะกิดปลุกขินเพื่อนร่วมหมู่บ้านทว่าอีกฝ่ายกลับหลับไม่รู้เรื่อง ไอ้ขิน ลุกเร็ว ไร้ผลกะเหรี่ยงขินก็ยังคงครางแผ่วกลน้อยๆด้วยอาการหลับลึก อ้าวนั่นปะไรมีคนอยู่จริงๆด้วย กะเหรี่ยงนุราสะดุ้งสุดตัวเมื่อมีเสียงเอ่ยทักขึ้นก่อนจะเห็นตัวอาคันตุกะไม่กี่วินาทีต่อมาชายหนุ่มสามคนก็โผล่พ้นเงามืดยืนทะมึนทะมือเลือดอยู่ระหว่างกองไฟใหญ่สองกองแสงสว่างมีมากพอให้เห็น รายละเอียดทุกอย่างได้อย่างชัดเจนพวกนั้นเป็นคนไม่ใช่ผีหรือเสือสางอย่างที่กะเหรี่ยงหนุ่มหวั่นใจ
แต่งตัวแบบนั้นพวกกะเหรี่ยงล่ะสิมาจากตรงตะขบหรือ ก็มีแค่ที่นั่นนี่นาที่มีหมู่บ้านกะเหรี่ยง
หนึ่งในสามคันตุกะถามขึ้นชายตามองไปยังคนอื่นๆซึ่งยังเอาแต่นอนหลับไม่สนโลกก่อนที่จะเลื่อนสายตามาจับยังกะเหรี่ยงนุราสายตานั้นสร้างความรู้สึกประหลาดเกาะกินจิตใจของกะเหรี่ยงหนุ่มมันแลดูขุ่นไร้แววดังปลาตายแต่แล้วก็กล้าแกร่งดุดันดังตาเสือทว่ากลับกรอกกลิ้งไปมาอยู่ในร่างคนแวบหนึ่งนั้นกะเหรี่ยงหนุ่มบอกตัวเองได้เพียงคำเดียวว่ากลัว
ว่าแต่จะไปไหนกันล่ะ
ใครคนหนึ่งในสามคันตุกะเอ่ยถามแต่แล้วความไม่ชอบมาพากลของสามคันตุกะกลับหายไปอย่างน่าประหลาดกะเหรี่ยงหนุ่มนุรามองหน้าทั้งสามนิ่งหนึ่งในนั้นที่ค่อยๆเยื้องย่างผ่านกองไฟเข้ามาช้าๆแล้วทรุดตัวลงนั่งห่างกันไม่เกินเอื้อมถึงปืนลูกซองห้านัดกระบอกดำมาเมี่ยมเลี่ยมเงาวับพาดตักแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจกะเหรี่ยงนุรารอบถอนใจอย่างน้อยก็ไม่น่าใช่สมิงเสือสางแปลงร่างมาเพราะสัตว์อาถรรพ์จำพวกที่ว่ามันกลัวไฟ
พวกเราจะไปบ้านซบเซาเราต้องการความช่วยเหลือ บ้านซบเซาต้องการความช่วยเหลือ
ชายหนุ่มคนนั้นทวนคำ
ตาผาละสิ
กะเหรี่ยงหนุ่มนุราตาวาวแสดงว่าชื่อเสียงของพรานใหญ่ที่ใครๆต่างพูดถึงว่าเก่งกาจนั้นเป็นจริงลองถ้าคนแปลกหน้ารู้จักแล้วล่ะก็ความหวังที่ตั้งเอาไว้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ไม่มากก็น้อยถ้าว่ามันต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งนอกจากตาผาหรือพรานผาที่ว่าเป็นคนเก่งกาจหาใครเทียบได้ยากแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ว่าซึ่งถือเป็นจุดประเด็นประจำตัวตาผาคนนี้เป็นนักเลงไพรนักเลงย่อมเอาแต่ใจอะไรที่อยากทำก็จะมุทะลุทำจนสำเร็จกลับกันอะไรที่ไม่อยากทำแล้วล่ะก็ต่อให้เอาทองคำกองเท่าภูเขามาล่อก็ไม่มีทางจ้างตาผายอมทำได้นั่นคืออีกเสียงเลื่องลือของพรานผาที่ระบือไปไกลบ้านไหนดอยใดต่างก็พูดถึงกัน
จะไม่ถามหรอกนะว่าต้องการให้ตาแก่นั้นช่วยเรื่องอะไร เพราะลองถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าใครก็ช่วยไม่ได้นอกจากตาพรานนั่นแต่ที่อยากจะถามก็คือทำไมถึงใช้เส้นทางนี้จากดงตะขบไปถึงบ้านซบเซาหากใช้ป่าล่างต่อแพล่องไปตามห้วยลงมาน่าจะย่นเวลาได้ร่วมสองสามวันยอมเดินตัดเขาตัดดงมาทำไมตั้งเป็นอาทิตย์
กะเหรี่ยงอย่างเราไม่ถูกกับน้ำ กะเหรี่ยงนุราบอกเสียงเจือน และข่าวว่าห้วยใหญ่สายเดียวที่ว่านั่นอันตรายมันมี
พระเจ้าวังน่ะหรอ
กะเหรี่ยงหนุ่มเงยหน้ามองผู้พูดเมื่อพินิจดูดีๆแล้วเขาดูเด็กกว่าอีกสองคนที่มาด้วยกันแววตากล้ากว่าเสื้อม่อฮ่อมสีซีดที่สวมอยู่ไม่ได้กลัดกระดุมหน้าอกเผยเห็นรอยจ้ำช้ำเลือดขนาดเท่าฝ่ามือซึ่งซ่อนด้านหลังเขี้ยวอะไรสักอย่างที่ผูกรั้งไว้ด้วยเชือกร่มถักเป็นสร้อยคอ
ตำนานว่าห้วยนั่นมีผีพรายเป็นเจ้าวังมันอยู่มานานแล้วก็นานๆครั้งที่มันจะออกมากินคนสักทีหนึ่ง ไม่เห็นต้องไปกลัวมันขนาดนั้นคนที่เห็นมันจริงๆก็เรียกว่าน้อยแสนน้อยส่วนใหญ่ก็ฟังมาจากปากต่อปากทั้งนั้น ฉันลงว่ายข้ามไปข้ามมาไม่รู้กี่หนก็ยังไม่ยักกะเคยเจอมีจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แต่
กะเหรี่ยงหนุ่มพยายามจะเถียงแต่แล้วก็ต้องจนใจ จริงอย่างที่เด็กหนุ่มตรงหน้าพูดไว้ทุกประการแม้จะมีข่าวว่าพรายเฝ้าห้วยหรือที่ใครๆเรียกว่าเจ้าวังนั้นดุและอยู่มานานแต่ผู้ที่สังเวยชีวิตดวงจิตผูกรั้งให้เป็นทาสใต้วังแก่มันก็ช่างมีน้อยเสียเหลือเกินหากจะเทียบกันแล้วคนที่ตายเพราะเทเลอร์ทะล่าเดินเข้าไปให้จงอางกัดยังมีมากยิ่งเสียกว่าไม่รู้กี่เท่า แต่แล้วยังไงเล่าในเมื่อคนมันกลัวกลัวก็คือกลัวไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากกว่านั้นตำนานบ้างละเรื่องเล่าบ้างละเขาบอกว่าบ้างละทุกอย่างล้วนช่วยเสริมให้เรื่องมันน่ากลัวและมีอาถรรพ์ขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่ออย่างช้างเหยียบคนตายไปสักคนใครเจอเข้าเกิดกลัววิ่งหนีแล้วไปบอกต่อกลายเป็นช้างโขลงรุมย่ำศพจนป่นปี้เละเทะไปเลยก็มี ฉะนั้นแล้วจ่อยซึ่งเป็นหลานแท้ๆของจอมพรานบ้านซบเซาจึงไม่ใคร่เชื่อถือข่าวลือเกี่ยวกับอาถรรพ์ที่ตนไม่เคยเจอเจอแก่ตัวสักเท่าใดใช่จะมินว่ามันไม่มีแต่จะร้ายจริงอย่างที่เขาเล่าหรือเปล่าก็เท่านั้น
ว่าแต่ สองคนนั่นไม่มานั่งด้วยกันด้วยแล้วไม่หนาวหรือ
กะเหรี่ยงนุราเอ่ยถามพยักพเยิดข้ามไหล่เด็กหนุ่มตรงหน้าไปพร้อมกันนั้นก็ลูบแขนตัวเองป้อยๆเขาไม่สังเกตเลยว่าเด็กหนุ่มจ้องเขาเขม็งก่อนมุมปากจะยกน้อยๆพึมพำกับตนเองเบาๆชนิดอีกฝ่ายซึ่งนั่งห่างกันไม่ถึงสองเมตรไม่ได้ยิน
เห็นพวกนั้นด้วยหรือ
จังหวะนั้นชายสองคนด้านหลังเดินเลี่ยงไปอีกทางฝีเท้าของทั้งคู่เงียบกริบราวกับไม่ได้ยังเหยียบพื้นก่อนจะเร้นกายหายไปกับเงามืดกะเหรี่ยงหนุ่มยังไม่ทันได้ถามอะไรต่อเด็กหนุ่มตรงหน้าก็เอ่ยขึ้นอีก
เอาเถอะ จะไปที่นั่นด้วยเรื่องอะไรก็ช่างเถอะนะเอาไว้รุ่งเช้าฉันจะพาไปเองก็แล้วกัน คนต่างถิ่นน่ะไม่ค่อยใช้เส้นทางนี้เท่าไรหรอกมันอันตราย ถ้าไม่เรียกว่าเข้าขั้นจริงๆแล้วก็รอดยากขนาดคนที่นี่เอง
ชำเลืองมองไปทางด้านหลังตัวเองนิดหนึ่งแล้วพูดต่อ ก็ยังไม่รอด
จริงหรือ
กะเหรี่ยงนุราเอ่ยถามด้วยอาการดีใจ ว่าตัวเองชื่ออะไรล่ะข้าชื่อนุราส่วนนั่นไอ้กินแล้วก็โน่น
พอ พอพอ
เด็กหนุ่มยกมือขึ้นปรามการแนะนำตัวอีกฝ่าย
คนไหนจะชื่ออะไรบ้างเอาไว้ค่อยคุยกันตอนถึงหมู่บ้านฉันชื่อจอยจำไว้แค่นั้นก็พอแล้ว จอย
กะเหรี่ยงนุราทวนคำเสียงเครือครั้นแล้วก็เบิกตาโปร่งโพล่งออกมาด้วยอารมณ์ที่อยากจะจับถูกว่ารู้สึกอย่างไร
หรือว่าเอง อืม ฉันเป็นหลานของตาผา ตาพรานที่พากันมาขอความช่วยเหลือนั่นแหละอย่างที่บอกพรุ่งนี้เช้าจะพาไปตอนนี้ก็หลับนอนกันเสียให้พอเพื่อเป็นการผูกไมตรีต่อกันฉันจะอยู่ยามให้
แต่แต่ กะเหรี่ยงนุราพูดได้แค่นั้นก็ต้องมีอันปิดปากเงียบสายตาดุดันทรงพลังอำนาจดุจพญาเสือของจอยสื่อให้รับรู้ว่าอยากขัดใจจะดีที่สุดสมแล้วที่ใครๆต่างก็พูดถึงชาวบ้านซบเซาว่ามีจอมพรานที่อายุต่างกันหลายสิบปีซ้ำทั้งคู่ยังเป็นตาหลานกันอีกความเก่งกาจที่สืบผ่านในตานั้นนุราเชื่อแล้วไม่ว่าจะตาหรือหลานก็เก่งกาจไม่แพ้กันทีเดียวและด้วยเหตุผลนั้นกะเหรี่ยงหนุ่มจึงเลี่ยงไปนอนอีกทางและหลับไปโดยง่ายตามประสาคนป่าคนดอย จอยมองดูอยู่ครู่ก่อนจะขยับก้นหันหน้าออกสู่ความมืดเงาวูบไวของอีกสองคนที่มาด้วยกันยังแลเห็นอยู่รางๆในห้วงนั้นจอยสนทนากับทั้งคู่ในใจ
คิดแต่ว่าพวกน้ามีกรรมแค่เนี้ย ที่ต้องมาตายกลายเป็นผีเฝ้าป่าไม่ใช่เพราะพวกน้าแยกรอยกระทิงกับหมูป่าไม่ออกหรอกนะ มันเป็นมนต์ลวงหากใครที่จิตใจไม่แข็งพอก็คงโดนไม่ต่างกัน ฉันจะพากลับบ้านส่วนศพฉันจะนำคนกลับมาพากลับไปอีกที ขอบใจ
คำตอบสั้นๆจากหนึ่งในสองเงาก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้จอยยิ้มมุมปากด้วยความพอใจครึ่งคืนที่เหลือล่วงผ่านไปจบจนรุ่งสางโดยไม่มีภยันอันตรายใดๆเข้ามารบกวนจอยรู้ดีว่าแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นรอบๆอาณาบริเวณเต็มไปด้วยกลิ่นอายสยดสยองน่าสะอิดสะเอียนเพียงแต่มันไม่เข้ามากล้ำกลายเท่านั้นเองไม่ใช่เป็นการยกตนข่มท่านถ้าว่านับตั้งแต่วันนั้นเมื่อสิบเอ็ดปีก่อนวันที่จอยถูกครอบครองทั้งร่างกายและจิตใจโดยพญาสมิงและมันก็ถูกขับไล่ออกไปด้วยกระสุนอาคมเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รอยช้ำกลางหน้าอกที่แลดูแล้วหาได้แตกต่างจากรอยช้ำที่ถูกกระแทกทั่วไปกลับไม่หายมันอยู่แบบนั้นมาเป็นสิบปีนั่นเพราะส่วนหนึ่งซึ่งแม้จะเป็นส่วนเขี้ยวของดวงจิตพญาสมิงถูกกักขังเอาไว้ในร่างกายของเขาสร้อยพาร่มกับงากำจัดที่ถูกแกะสลักเป็นเขี้ยวพร้อมลงคาถากำกับที่แขวนอยู่นั้นเป็นอีกหนึ่งผนึกที่กั้นไม่ให้ดวงจิตเพียงส่วนเสี้ยวที่ว่าออกมาอาละวาดมิเช่นนั้นจอยจะไม่ใช่จอยอีกต่อไปด้วยเหตุนี้จอยจึงหนีไม่พ้นอาชีพพรานเด็กหนุ่มวัยสิบห้าขวบหลังจากกลับมาจากเหตุการณ์ร้ายก็สามารถเรียนรู้คาถาอาคมเท่าที่จะมีคนสอนให้ได้วิถีพรานประสาทสัมผัสรวมทั้งความโหดเหี้ยมในการล่าจอยมีและใช้มันราวกับเป็นสันดาบดิบที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิด เหล่านี้ล้วนเป็นผลพวงจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทั้งสิ้นแม้ยามนี้จอยจะได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในพรานที่ไม่ด้อยไปกว่าใครแต่ตาผาตาแท้ๆที่เฝ้าประคบประงมเลี้ยงดูเขามาแต่อ้อนแต่ออกตกอยู่ในภวังค์วิตกเช่นกันเพราะหลายครั้งที่จอยเผยความก้าวร้าวกลับเป็นคนละคนออกมาความกังวลของตาผาจอยเองก็รู้เขาพยายามหนีห่างจากผู้คนความสนิทชิดเชื้อของสองตาหลานเริ่มมีช่องว่างไม่เหมือนเดิมนั่นก็ด้วยจอยเกรงว่าสักวันตาผาตาที่เขารักและรักเขาประดุจแก้วตาดวงใจจะต้องมาตายด้วยน้ำมือของเขาเอง รุ่งสางฟ้ายังไม่ทันสว่างดีจอยปลุกกะเหรี่ยงนุราแจ้งให้ทราบว่าจะออกเดินทางกันแล้ว หากเดินลัดเลาะตามเส้นทางที่จอยกำหนดจะถึงบ้านซบเซาก่อนเข้าใต้เข้าไฟไม่กี่มากน้อยได้ยินเช่นนั้นเหล่าบรรดากะเหรี่ยงทั้งหลายพลันลุกบิดขี้เกียจแบกข้าวของขึ้นบ่าเตรียมพร้อมสำหรับเดินทางโดยที่ยังไม่มีใครได้แตะข้าวปลาอาหารล้างหน้าล้างตาก็ไม่ได้ทำด้วยซ้ำ
ไปเลยพรานจอยพวกเราพร้อมแล้ว แล้วข้าวล่ะไม่หิวกันหรือ
จอยตั้งกระทู้กลับคำว่าพร้อมออกเดินทางของเขานั่นหมายถึงจัดการธุระส่วนตัวให้เสร็จสิ้นซึ่งก็ยังคงจับจังหวะฟ้าสางแสงสว่างมากพอแต่นี่กะเหรี่ยงเหล่านี้กลับพร้อมจะออกเดินทางทันที
ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนกันวะ
จอยกลัวในใจในเมื่อคณะกะเหรี่ยงที่ต้องการความช่วยเหลือบอกว่าพร้อมจอยเองก็ไม่อยากขัดใจเดินนำทางลัดเลาะไปตามป่าทึบและเย็นชื้นตรงไหนเหยียบย่างแล้วอาจพลาดพลั้งตกลงไปเป็นเหยื่อให้ต่อหลุมรุมแทะจอยจะชี้บอกล่วงหน้าป่าใดที่เดินไปแล้วมีโอกาสข้ามเอาเครือเขาหลงซึ่งซ่อนตัวอยู่ในดงไม้เทาจอยจะเน้นย้ำเป็นพิเศษฉะนั้นหากมองลงมาจากเบื้องบนก็จะเห็นคณะกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเดินต่อแถวเหยียบรอยเท้ากันปานขบวนมดนั่นก็ด้วยว่าที่ใดจอยเหยียบที่นั่นย่อมปลอดภัยกะเหรี่ยงนุราซึ่งเป็นผู้นำเชื่อแบบนั้นกระทั่งบ่ายคล้อยความอิดโรยจึงเพิ่งปรากฏให้เห็นหลายคนในขบวนบ่นอุบว่าเท้าปวดหนึบร้อนเผาไปหมดจอยนับถือความอึดในการเดินป่าของกะเหรี่ยงกลุ่มนี้ต่างว่าเป็นคนบ้านซบเซาต่อให้เป็นตาผาหรือตัวจอยเองก็คงพักน่องไปกว่าสองสามครั้งแล้วแต่นี่นับตั้งแต่เดินทางออกมาเมื่อตอนรุ่งสางเพิ่งจะมีตอนนี้นี่แหละที่เริ่มมีเสียงเล็ดลอดออกมาว่าจะพักผ่อนหย่อนขาที่ยิ่งไปกว่านั้นข้าวเช้าข้าวกลางวันอันเป็นสิ่งสำคัญในการเดินทางกลับไม่มีใครร้องบอกว่าหิวเลยแม้แต่น้อยเดินเดินไปเกิดคอแห้งยกกระบอกน้ำขึ้นจิบแต่น้อยหิวก็ต่อยมะขามป้อมอมๆเขียวๆหน้าตาเฉยดังนั้น เมื่อเห็นสมควรจะพักได้ซึ่งความจริงมันต้องเป็นก่อนหน้านี้นับชั่วโมงจอยจึงพาเลี่ยงเบี่ยงซ้ายลัดลงต่ำตามชายเขาจนพบลำห้วยสายเล็กๆน้ำใสไหลเย็นซ้ำยังมีปลาน้อยใหญ่ให้จับมาทำอาหารได้โดยสะดวก
พ้นเขาข้างหน้าไปก็จะถึงเขาอีกลูกป่าตรงนั้นโป่ง มองลงไปก็เห็นหมู่บ้านแล้ว คิดว่าคงพากันเดินไปเองได้ไม่หลงสัตว์ใหญ่มีเต็มที่ก็ไก่ป่าเพราะเป็นเรื่องสวนชาวบ้านเสียส่วนใหญ่ไม่ต้องกังวลเรื่องอันตราย
อ้าว ไม่ได้ไปให้ถึงหมู่บ้านด้วยกันหรอกหรือ กะเหรี่ยงนุราถามจอยส่ายหน้า
มีเรื่องต้องจัดการน่ะ อ่าไปถึงแล้ว ถามชาวบ้านเอาเองก็ได้ว่าบ้านตาผาหลังไหนมีเรื่องอะไรก็บอกไปตรงๆ ถ้าตาแก่นั้นไม่ยอมช่วยก็บอกไปเลยว่าฉันจะรออยู่ที่ดอยเอียงทางไปดงตะขบสองวันไม่เห็นเงากันฉันจะไปคนเดียวเชื่อเถอะบอกแค่นี้เดี๋ยวตาแก่นั่นก็มาเอง
กะเหรี่ยงนุราพยักหน้าเป็นการบอกชัดว่าเข้าใจทุกอย่างเมื่อมองกะเหรี่ยงสองสามคนเอาไม้ตีน้ำให้ปลามึนลอยขึ้นมาให้จับเป็นอาหารดีว่าบริเวณนั้นน้ำไม่ลึกเกินเข่าซ้ำปลาก็ยังเยอะจนว่ายวนกลับไปกลับมาเพียงสิบนาทีกว่าปลากั้งตัวขนาดสามนิ้วสิบตัวก็กองอยู่ข้างตลิ่งกะเหรี่ยงนุลานึกอิจฉาคนป่าล่างที่มีลำห้วยและน้ำรวมทั้งสัตว์ที่อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้เทียบกับหมู่บ้านของตนที่ตั้งอยู่กลางหุบน้ำว่าดงตะขบห้วยก็มีเพียงสายเดียวปลาหรือก็น้อยแสนน้อยต้องเว้นช่วงจับสัตว์ป่ามีให้ยิงแต่ก็ฉลาดทันพรานกว่าจะได้หมูป่าสักตัวต้องนอนค้างนอกบ้านกันเป็นคืนต่างว่าตนไม่ใช่ลูกชายหัวหน้าหมู่บ้านและยังเป็นหัวหน้าพรานแล้วล่ะก็คงเอาอย่างตาผาเที่ยวท่องตามใจอย่างเป็นอิสระและหากเป็นเช่นนั้นได้จริงป่าล่างนี่แหละตนจะมาเหยียบอยู่เป็นที่แรกขณะที่กำลังคิดอะไรเพลินๆกะเหรี่ยงนุราพันนึกอะไรสักอย่างขึ้นมาได้เลิกคิ้วละสายตาจากบรรดากะเหรี่ยงในห้วยหันมาจ้องเขม็งมองจ้อยพร้อมตั้งคำถาม
ว่าแต่สองคนที่มาด้วยกันนั่นไปไหนเสียเล่า ตั้งแต่เช้าไม่เห็นหน้าเลย
จ้อยหัวเราะในลำคอยิ้มน้อยๆ
ก็นั่นแหละธุระที่ฉันว่าเอาไว้พรุ่งนี้ก่อน แยกกันจะบอกรายละเอียดอีกที
จะเป็นด้วยความอ่อนล้าที่ตลอดทั้งคืนไม่ได้หลับเลยสักงีบผนวกเข้ากับการเดินทางตั้งแต่เช้าจรดบ่ายโดยไม่ได้พักหรืออย่างไรก็ไม่ทราบได้จอยรู้สึกว่าร่างกายโหยหานิทราอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนฝากฝังทุกอย่างกับพระนุราผู้นำกะเหรี่ยงและแจ้งให้ทราบชัดว่าจะขอปลีกตัวไปนอนสักงีบหากตะวันคล้อยต่ำลงเหลือครึ่งดวงแล้วยังไม่ตื่นรบกวนให้ปลุกด้วยจากนั้นจึงเลี่ยงขึ้นเนินไปสักร้อยเมตรผูกเปลกับตะเคียนคู่ซึ่งราวกับมีใครนำเสามาปักไว้ช่างพอเหมาะพอเจาะเสียเหลือเกิน
เออ ขอรบกวนพื้นที่งีบสักประเดี๋ยวนะจ๊ะแม่ตะเคียนทั้งสองอย่ามารบกวนจอยเลยเด้อ
จอยครวญกับตนเองสอดสองแขนแทนหมอนปืนพาดเฉียงวางบนตัวในลักษณะที่สามารถหยิบฉวยเอามาใช้งานได้ในทันทีหากเกิดเหตุร้ายเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วเปลือกตาอันหนักอึ้งพร้อมสมองอันมึนงงของจอยก็ยุติการทำงานในทันทีณหมู่บ้านซบเซาซิตี้เวลาเดียวกันตาผานั่งคาบยาเส้นหน้าเครียดเกาหัวแกรกๆด้วยความจนใจอยู่ไม่อยู่ความสงบสุขของตนเองและหลานชายหัวแก้วหัวแหวนที่อุตส่าห์รักษามานานหลายปีเห็นทีจบสิ้นเสียแล้ว
เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงานกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคย สำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ